พระคาถาแคล้วคลาด พระคาถาแคล้วคลาดบทนี้เป็นพระคาถาที่มหาวิเศษ ท่านให้ใช้ภาวนาชักลูกประคำ มีอานิสงส์มาก ใช้ป้องกันและแก้คุณไสยได้ทั้งปวง ป้องกันโจรขโมย และภูตผีปีศาจ ให้เสกข้าวกิน 3 ปี เผาไฟไม่ไหม้ จะเสกหรือจะลงทำตะกรุด เสกผ้าประเจียก ได้ทุกประการ เสกดอกไม้ทัดหู เป็นเมตตามหานิยม เสกใบไม้โปรยขวางทางศัตรู จะทำให้ศัตรูตามเราไม่ทัน เสกข้าวสารซัดไฟไหม้ ดับดีนักแล ท่านให้ใช้พระคาถาบทนี้ ภาวนาทุกวัน หมั่นทำตัวให้สูงใหญ่ ภาวนาเป็นนะจังงัง ให้เอาลิ้นดุลที่เพดาน จึงภาวนาพระคาถา ใช้ปัดพิษตะขาบ และแมลงป่องก็ได้ ภาวนาสามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ จะมีพระพุทธคุณดีนักแล ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhā anunāmariyā sukhaṃ kheyye. Buddhā aninā suharā risaṃ kheyye. Buddhā riyo khemakulakkhakappake. Vandāmi te suranarakkame same.